สวัสดีครับพี่น้องสื่อมวลชนนะครับ วันนี้มี ข่าวดังอยู่เรื่องหนึ่งนะเฉียดเฉียดมาที่ผมเนี่ย กรณีที่ บุคคลที่ใช้คำว่าอะไรบอยทนายคลายทุกข์อะไรเนี่ยนะฮะซึ่งเคยมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องติดค้างค่าเช่า ในอดีตมาทิ้งแล้ว นะครับซึ่งไม่ได้เป็นเครือข่ายของพี่เดนะฮะและไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับทนายคลายทุกข์เนี่ยเคยมีเรื่องติดค้างค่าเช่ามาครั้งหนึ่งแถวแถวย่านรามอินทราวันนี้ปรากฏมีผู้เสียหายมีลูกความไปร้อง เอกสายไหมต้องรอดนะว่า อดีตทนายความคนนี้ นะครับได้มีการไปยักยอกเงินนะครับเกี่ยวกับเรื่องการบังคับคดีเก็บเงินมาแล้วไม่ส่งลูกความ นะนักข่าวก็สอบถามมาที่พี่เดว่า ใช่พี่เดหรือเปล่าหรือว่าเป็นเครือข่ายทนายคลายทุกข์หรือไม่ ก็ขออนุญาตกราบเรียนนะครับทนายคลายทุกข์ไม่ได้มีเครือข่ายอะไรพวกนั้นนะครับนะเครือข่ายของเราทำแต่คุณงามความดี นะจะไม่ทำเรื่องอะไรที่มันไม่ดีนะฮะไม่มีก็เรียนพี่น้องประชาชนเพื่อทราบว่า เครือข่ายทนายคลายทุกข์ ไม่มีการทำเรื่องอะไรที่ไม่ถูกต้องหลอกลวงประชาชนคดโกงชาวบ้านอะไรต่างๆไม่มีนะเบี้ยวค่าเช่ายักยอกเงินอะไรต่างๆเราไม่เพราะว่าทนายเดชาไม่ได้มีปัญหาเรื่องเงินเรื่องทองนะครับและการใช้ชีวิตเนี่ยก็ใช้ชีวิตแบบเขาเรียกอะไรอะ แบบชาวบ้านต้นทุนต่ำไม่ได้ขับแลมโบกินี่ไม่ได้ใส่เสื้อ ตัวละแสนสองแสน นะครับไม่ใช่ไม่ได้ใช้นาฬิกาเรือนละสิบล้าน ดังนั้นไม่มีความจำเป็นต้องใช้เงินเยอะไม่มีความจำเป็นต้องไป ยักยอกฉ้อโกงใครนะครับนะเพราะนั้นตามที่เป็นข่าวนะครับ นะ อดีตทนายความเนี่ย ผมได้ตรวจสอบมาแล้วปรากฏว่าโดนลบชื่อหรือโดนถอนใบอนุญาตเป็นทนายความมาตั้งแต่ประมาณเดือนเมษาปีหกห้าแล้วนะมีคนเขาแจ้งให้ผมทราบนะก็ขอความเป็นธรรมให้พี่เดด้วยเพราะคนอย่างผมไม่ทำชั่วอยู่แล้ว นะอย่างมากก็เป็นคนขี้เมาแค่นั้นครับจุกรูจุกรู <laughs>